ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ กำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับ สิบหก พฤศจิกายน และก็ขอขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วย ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่าน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง ล่างสามตัว ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ฝากแนวทางศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง สาม อดีตที่แล้วก็ศูนย์ สอง สาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทาง ศูนย์ สอง สาม แนวทางล่างสามตัววิ่งอดีตที่แล้วก็ผ่าน เจ้านี้ครับ aking จับโค้ดสองตัว สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน อดีตที่แล้วหนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทางห้า สี่ ห้า แปด หก สี่ หก แปด รวมสี่ชุดเป็นแนวทาง ใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางดับสิบบน ดับสิบบน ฝากแนวทางดับ ดับหก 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 ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ดับเจ็ด ขอบคุณมากต่อไปครับใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บนสามตัว อดีตที่แล้วสองห้าสี่ผ่านห้า แนวทางใหม่นี่ก็ฝากแนวทางห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด สามตัวเป็นแนวทาง ใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง เด่นล่าง ห้าตัว สี่ห้าหกแปดศูนย์ สี่ห้าหกแปดศูนย์ ฝากแนวทาง ห้าตัวแนวทางเด่น ล่างอดีตที่แล้วก็ผ่าน หกสามเจ้านี้ครับ สกายแนวทาง สิบหน่วยบนสี่ตัว ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด อดีตที่แล้ว สี่ห้าหนึ่งสอง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทาง ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด ขอบคุณมากเลยใบนี้ครับ ปักหลักสิบล่าง สองสามศูนย์ สองสามศูนย์ ฝากแนวทาง สามตัวแนวทางสิบล่าง ก็ขอบคุณอย่างมาก ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วย ชมต่อการเจ้านี้ เจ้านี้ชนพล ใบนี้ก็คืออดีตเก่า สี่สี่หก สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่านหก หน่วยบน แนวทางใหม่นี้ ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้ว ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้ว เก้าห้าหนึ่ง สรุปแล้วผ่านห้าพันหนึ่ง ผ่านห้าพันหนึ่ง ผ่าน สองตัว สิบหน่วย ในทันใหม่นี้ครับ เราไปชม ในทันใหม่นี้ก็ฝากแนวทางห้าหกเก้า ห้าหกเก้า สามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลย ถ้าว่าชมท่านใดที่ ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไป เจ้านี้ก็ เป็นแนวทางดับโบนสองตัว สองหกสองหกอดีตที่แล้วก็ ผ่านอดีตที่แล้วฝากแนวทางดับหก และก็ดับแปดสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วตัวใด เราไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝาก ดาบ แปดเก้าแปดเก้า ดับแปดดับเก้านะ ก็ขอบคุณอย่างแรงสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วครับท่าน เจ้า aking เจ้าใต้ฟ้า อีกเจ้าหนึ่งรวมชน สรุปแล้วผ่านคู่ห้าหนึ่ง ผ่านคู่ห้าหนึ่ง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็แบ่งปัน ตัวใดเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทาง รวมคู่ ชูนห้าสี่หกสี่ ห้าสี่หกสี่เจ้า aking แล้วก็อีกเจ้าหนึ่ง เป็นแนวทางชูน สองตัวบนกันล่าง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่ แบ่งปัน ใบนี้ครับก็เป็นแนวทางด่างเม็กไซ ใบนี้คืออดีตที่แล้วแนวทางสิบหน่วยบน สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่านผ่านห้า สิบบน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับตัวใด เจ้าของแนวทางก็แบ่งปัน อีกแล้วแนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทางสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหก สี่ตัวดับเก้านะดับเก้านะ ดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียว ขอบคุณอย่างมาก แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับใบนี้ครับนะ แนวทางวิ่งบนล่างใบนี้ก็คืออดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้ว ผ่านหก สิบล่าง ก็ ขอบคุณ แนวทาง แนวทางใหม่นี้ครับตัวได้ฝากแนวทางแปดนะ ฝากแนวทางแปดตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ตัวเดียวบนล่าง เจ้ายืนนะ เจ้ายืนเจ้าของแนวทาง ข้อมูลแบ่งปัน อย่างเร็ว ทันใจ
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ก็ สุดสุดก็มีหลุดมีถูกนะท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณอย่างมากเจ้าของแนวทางและก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาโดยตลอดด้วยครับนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ก็ สรุปเพียงเท่านี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณอย่างมากเลย